I'm a big, big girl in a big, big world. It's
จะให้เลิกรักได้ยังไง ขนาดเลิกคิดถึงยังทำไม่ได้เลย จะให้เลิก
นี้เรามาบุกบ้านนายหัวเนเงินกับครูเบียร์นะ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องซอไปชมครูเบียร์กับพี่เนเงิน <laughs> น่ารักภาษาใต้ว่าอะไรตัวเอง
น่ารุนไง
น่ารุนอ่ะไปจัดการ นี่นะครับเขากำลังคิวจีกันอยู่เลย ไปตัวเอง
พี่เน่พี่เน่พี่เน่หน้ารุ่นนัดพี่เน่ว่าครูเบียร์หน้ารุ่นไม้
น่ารุ่นน่ารุ่น
หน้ารุ่นเพราะอะไรวะ
น่ารุนไปว่าน่ารัก น่ารุนไปว่าน่ารัก
หน้ารุ่นนะ
จะให้เลิกรักได้ยังไง ขนาดเลิกคิดถึงยังทำไม่ได้เลย จะให้เลิกรักได้ยังไง ขนาดเลิกคิดถึงยังทำไม่ได้เลย
I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing.